คุณเคยสงสัยไหมว่าชีวิตของตาเฒ่าเก็บขยะคนหนึ่งจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ เด็กกำพร้า5คนที่เขาดูแลพวกเขาไม่ได้เป็นแค่เด็กธรรมดา เรื่องจริงสุดสะเทือนใจนี้จะทำให้คุณต้องทบทวนคำว่าครอบครัวไปตลอดกาล อย่าเพิ่งกดข้าม เพราะทุกวินาทีที่คุณดูจะนำไปสู่ความลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย เรื่องจริงสุดสะเทือนใจตาเฒ่าเก็บขยะกับ5ชีวิตเด็กกำพร้าความลับที่ถูกเปิดโปง สายลมยามเช้าพัดกลิ่นเหม็นของกองขยะลอยตลับอวน ชายชราผิวกร้านสวมเสื้อเก่าเปื้อนคราบเดินลากรถเข็นพังๆไปตามตรอกแคบ มือที่สั่นไหวหยิบขวดเก่าใส่ถุงอย่างเงียบงัน เขาชื่อตาเพ้งไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเขามาจากไหน แต่ทุกวันเขาจะปรากฏตัวที่จุดทิ้งขยะท้ายซอยเวลาเดิมเสมอ ผู้คนต่างเมินเฉยบางคนปิดจมูกบางคนด่าอย่างรังเกียจ มีเพียงเสียงหัวเราะของเด็ก5คนที่ดังแว่วออกมาจากบ้านไม้ผุๆข้างถังขยะ พวกเขาเรียกตาเพ้งว่าคุณตา เด็กหญิงตัวเล็กวิ่งมาผอวดเขาอย่างไม่รังเกียจ ตาเพ้งยิ้มจางๆยื่นขนมปังแข็งที่ได้จากร้านเมื่อเช้าให้พวกเขาแบ่งกัน ทุกเย็นเขาจะหายเข้าไปในบ้านหลังนั้นพร้อมของที่เก็บได้ ข้างในมืดสลัวมีกลิ่นอับชื้นลอยคลุ้งเหมือนห้องใต้ดินเก่า เด็กๆนั่งล้อมตาเพ้งฟังเขาเล่านิทานเสียงแหบพร่า ไม่มีใครรู้ว่าบ้านหลังนั้นไม่มีชื่อไม่มีเลขที่และไม่มีใครเคยเห็นผู้ใหญ่คนอื่นอยู่ร่วมด้วย วันหนึ่งฝนตกหนักน้ำขังในซอยไหลปนขยะและเศษอาหาร เจ้าหน้าที่เทศบาลเข้ามาตรวจตราพื้นที่ตามคำร้องเรียน เมื่อพวกเขามาถึงหน้าบ้านไม้ผุเสียงสุนัขเห่าดังลั่น เจ้าหน้าที่เคาะประตูหลายครั้งไม่มีใครเปิด พวกเขาตัดสินใจงัดเข้าไปด้วยความสงสัย ภายในบ้านเต็มไปด้วยของเก่าหนังสือพิมพ์เปื่อยและเสื้อผ้าเด็กซ้อนทับกันหลายชั้น มุมหนึ่งมีผ้าห่มกองโตคลุมร่างเด็กเล็กๆ5คนที่กำลังนอนหลับ แต่ที่ทำให้ทุกคนต้องผงะคือภาพบนผนังไม้ รูปถ่ายเก่าๆขาวดำถูกติดเรียงกันอย่างระมัดระวัง ใบหน้าของเด็ก5คนในภาพคล้ายกับเด็กที่อยู่ในห้อง แต่ใต้ภาพเหล่านั้นมีข้อความเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า ลูกของฉันฉันจะไม่ปล่อยให้ใครพรากไปอีก เสียงร้องไห้ของเด็กคนหนึ่งดังขึ้นทันทีที่เจ้าหน้าที่ขยับผ้าห่ม พวกเขาพบว่าผิวของเด็กซีดเซียวและมีรอยช้ำเล็กๆตามแขน ตาเพ้งปรากฏตัวที่หน้าประตูในวินาทีนั้นเอง เสื้อเปียกน้ำแนบตัวดวงตาแดงก่ำ เขากรีดร้องห้ามทุกคนไม่ให้แตะต้องเด็กๆก่อนจะทรุดตัวลงร้องไห้อย่างคนสูญเสียทุกอย่างในชีวิต เจ้าหน้าที่นำเด็กทั้งหมดส่งโรงพยาบาลทันที แต่เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านั้น ตำรวจค้นเจอบันทึกเล่มเก่าใต้พื้นไม้กระดาน ในนั้นเขียนบันทึกประจำวันของตาเพ้งทุกหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าความโกรธและความรักที่บิดเบี้ยว ข้อความในหน้าสุดท้ายทำให้เจ้าหน้าที่คนหนึ่งมือสั่น มันเขียนว่า ถ้าพวกเขาต้องจากฉันไปอีกครั้งฉันจะเอาคืนทุกคนที่เคยพรากครอบครัวของฉันไป ลายมือบรรจงเส้นหมึกจางราวกับเขียนด้วยหยดน้ำตา ภาพถ่ายอีกชุดหนึ่งถูกพบในลิ้นชักไม้เก่า ใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่งและเด็กเล็ก2คนถูกวงกลมด้วยหมึกแดง ด้านหลังภาพมีคำเขียนว่ามีและลูกของฉันถูกแย่งไปเพราะความจน เจ้าหน้าที่เริ่มสืบค้นประวัติของตาเพ้ง พบว่าในอดีตเขาเคยเป็นครูโรงเรียนประถมในต่างจังหวัด มีครอบครัวที่อบอุ่นก่อนภรรยาและลูกแท้ๆถูกหน่วยงานรัฐพาตัวไป เพราะเขาถูกกล่าวหาว่าทารุณเด็ก ไม่มีหลักฐานเพียงพอเขาจึงไม่ถูกจำคุก แต่ครอบครัวก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย จากครูที่เคยอบรมเด็กกลายเป็นชายชราที่เร่ร่อนอยู่กับอดีตที่ตามหลอกหลอน เด็กกำพร้าที่เขารับเลี้ยงถูกเก็บมาจากถังขยะสวนสาธารณะและสถานีรถไฟ ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขามีชื่อจริงว่าอะไร ไม่มีเอกสาร ไม่มีญาติ ไม่มีใครออกตามหา แต่ทุกคนเรียกเขาว่าพ่อ ความลับของบ้านไม้เก่าถูกเปิดเผยออกทีละนิด หลังบ้านเจ้าหน้าที่พบช่องลับที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นไม้ เมื่อเปิดออกกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงก็พุ่งขึ้นจนทุกคนต้องเบื่อหน้า ภายในมีตุ๊กตาเก่าๆวางเรียงรายข้างๆมีกระดูกสัตว์และของเล่นเด็กชำรุด และตรงกลางช่องมีหมอนเด็กใบเล็กวางอยู่บนผ้าห่มเปื้อนเลือด ตำรวจต้องสั่งปิดพื้นที่ทันทีเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียด ข่าวดังไปทั่วเมือง ตาเฒ่าเก็บขยะผู้เลี้ยงเด็กกำพร้ากลายเป็นประเด็นร้อนในสังคม มีคนทั้งสงสารและคนที่ตั้งคำถามว่าแท้จริงแล้วเด็กเหล่านั้นปลอดภัยหรือไม่ ในคืนที่ฝนตกหนักอีกครั้งตาเพ้งนั่งอยู่ในห้องสอบสวน มือทั้งสองถูกใส่กุญแจข้างหน้าเขาคือรูปถ่ายเด็กทั้ง5คน เขาจ้องมันนิ่งราวกับโลกภายนอกไม่มีความหมายอีกต่อไป เจ้าหน้าที่ถามซ้ำว่าเด็กพวกนั้นใช่ลูกคุณหรือไม่ ตาเพ้งเงยหน้าช้าๆสายตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ลูกของฉันทั้งหมด ไม่ใช่เพราะเลือดแต่เพราะฉันเป็นคนเดียวที่ไม่เคยทิ้งพวกเขา ขณะที่เจ้าหน้าที่จดบันทึกคำพูดนั้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นจากห้องข้างๆ และสิ่งที่ปลายสายพูดมาทำให้ทุกคนในห้องเงียบงันทันที เราพบศพเด็กอีกคนอยู่ใต้พื้นบ้านใกล้ช่องลับหลังบ้านไม้ เสียงจากปลายสายเคร่งเครียดราวกับกลัวจะพูดผิดแม้แต่นิดเดียว เจ้าหน้าที่ในห้องสอบสวนชะงักเหลือบมองตาเพ้งที่ยังนั่งนิ่ง ดวงตาของเขาเริ่มเปียกชื้นริมฝีปากสั่นเบาๆ ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา เพียงแค่เสียงหายใจถี่ขึ้นและมือที่กำแน่นจนเส้นเลือดปูด เจ้าหน้าที่อีกคนเดินเข้ามาอย่างเร่งรีบพร้อมเอกสารบางอย่างในมือ เราตรวจ DNA เด็กทั้ง5แล้วครับ ไม่มีใครเกี่ยวพันทางสายเลือดกับตาเพ้งเลย เสียงกระซิบเบาๆกลับยิ่งเพิ่มความหนักอึ้งในอากาศ ไม่มีใครกล้าสบตาชายชราที่นั่งอยู่ตรงหน้าอีกต่อไป ในบันทึกหน้าใหม่ที่เขียนด้วยลายมือของตาเพ้งถูกพบในถังขยะข้างบ้าน มันเขียนว่า ฉันไม่ต้องการความจริงฉันต้องการเพียงเสียงหัวเราะของพวกเขา แค่ได้ยินเสียงเรียกว่าพ่อฉันก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ตำรวจเริ่มย้อนตรวจกล้องวงจรปิดตามซอย และพบภาพหนึ่งที่ไม่เคยถูกสังเกตมาก่อน ภาพที่ตาเพ้งอุ้มเด็กทารกใส่ผ้าห่มออกจากหน้าตึกที่เพิ่งถูกไฟไหม้เมื่อหลายปีก่อน ไม่มีใครเคยแจ้งว่าเด็กหาย เพราะแม่ของเด็กเสียชีวิตในกองเพลิง และไม่มีชื่อพ่อในเอกสาร ตาเพ้งเก็บเขามาเลี้ยงโดยไม่มีใครรู้ และนั่นอาจไม่ใช่ครั้งเดียว คืนนั้นภาพถ่ายเก่าๆในบ้านไม้ถูกลำเลียงออกมาทีละใบ บางใบมีรอยน้ำตาบางใบมีรอยเลือดแห้งติดมุม แต่ที่น่าสะเทือนใจที่สุด คือภาพเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีอยู่ในรายชื่อของเด็กทั้งห้า ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร ไม่มีชื่อไม่มีเอกสารไม่มีร่องรอย มีเพียงคำเดียวที่เขียนไว้ใต้ภาพ ต้นกล้า ต้นกล้า ชื่อนั้นเขียนด้วยลายมือหวัดๆดินสอจางเกือบลบเลือน แต่ข้างใต้ชื่อมีข้อความสั้นๆอีกบรรทัดที่ทำให้ทุกคนต้องหยุดหายใจ ขอโทษที่พ่อช่วยลูกไม่ทัน เจ้าหน้าที่รีบตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังทั้งหมด ไม่มีรายงานการหายตัวของเด็กชื่อต้นกล้า ไม่มีการแจ้งตาย ไม่มีบันทึกเกิด ต้นกล้าเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง แต่ในมุมหนึ่งของบ้านไม้เก่า พวกเขาพบกล่องเหล็กใบเล็กซุกอยู่ใต้แผ่นไม้ที่ขึ้นรา ภายในมีผ้าห่มเด็กสีซีด ขวดนมแตกและจุกนมยางแข็งกรอบ กลิ่นอับและฝุ่นทำให้หลายคนสำลักไอ แต่สิ่งที่อยู่ลึกลงไปในกล่องนั้น คือกระดูกชิ้นเล็กๆห่อด้วยผ้าเก่าเปื้อนเลือด ความเงียบเข้าครอบงำอีกครั้ง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งทรุดตัวลงข้างกล่อง ดวงตาแดงก่ำมือสั่น ขณะที่อีกคนรีบโทรหาเจ้าหน้าที่นิติเวช เมื่อข่าวนี้ถูกเปิดเผยออกสู่สื่อ สังคมก็แตกออกเป็นสองกระแส บางคนประณามตาเพ้งว่าเป็นคนบ้าผิดเพี้ยน บางคนกลับมองว่าเขาคือเหยื่อของระบบที่ทอดทิ้งผู้คนอย่างไร้เมตตา ท่ามกลางความสับสนคำถามยังคงค้างคา เด็กเหล่านั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะเขา หรือว่าทั้งหมดคือความรักที่คลั่งไคล้จนกลายเป็นพันธนาการ ในห้องขังเย็นเยียบตาเพ้งนั่งเหม่อมองเพดาน ภาพในหัววงเวียนเหมือนฉายหนังซ้ำ เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้เสียงเรียกพ่อที่ไม่มีวันได้ยินอีก เขากระซิบเบาๆกับตัวเอง ต้นกล้าพ่อขอโทษ และในวันรุ่งขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปยังห้องขังเพื่อนำตัวเขาไปสอบสวนต่อ พวกเขาพบเพียงร่างชายชรา นอนแน่นิ่งอยู่ใต้แสงไฟสลัว บนฝ่ามือเขากำภาพถ่ายเล็กๆเอาไว้แน่น ภาพของเด็ก6 คน เด็ก5 คนที่ยังมีชีวิต และอีกหนึ่งที่ไม่มีใครรู้ว่าเคยมีตัวตนจริงหรือไม่ บนใบหน้าของตาเพ้งยังมีรอยยิ้มจางๆแฝงความสงบ เหมือนคนที่ได้พบกับสิ่งสุดท้ายที่เขารอคอย ภาพถ่ายในมือถูกเปิดออกอย่างช้าๆโดยเจ้าหน้าที่ และที่มุมภาพมีลายมือเล็กๆเขียนไว้ว่า พ่อคือบ้านของพวกเรา คำพูดสั้นๆที่ทำให้เจ้าหน้าที่หลายคนยืนนิ่งอยู่นาน ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากห้องนั้นอีกพักใหญ่ ภายนอกเรือนจำฝนตกโปรยปรายเหมือนร่วมไว้อาลัย ข่าวการเสียชีวิตของตาเพ้งกลายเป็นพาดหัวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีคำว่าผู้เสียสละแทรกอยู่ในบางสื่อ ไม่มีการสืบคดีต่อไม่มีการแจ้งความใดเพิ่มเติม เพราะไม่มีใครอยากขุดคุยเรื่องที่เจ็บปวดอีก เด็กทั้ง5คนได้รับการดูแลจากหน่วยงานสังคมสงเคราะห์ แต่ไม่มีใครสามารถพูดแทนหัวใจของพวกเขาได้ เมื่อเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งเข้าไปเยี่ยมเด็กๆที่สถานสงเคราะห์ เธอถามเบาๆ ว่า หนูคิดถึงคุณตาไหม เด็กหญิงคนโตมองขึ้นดวงตากลมใสสั่นระริก คิดถึงข้าแต่พวกหนูยังได้ยินเสียงคุณตาอยู่ทุกคืน เธอพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง ตอนที่ลมพัดแรงๆต้นไม้ไหวเหมือนแขนคุณตาโอบหนูไว้ เรายังอยู่กับพ่อแค่เขามองไม่เห็นอีกแล้ว เจ้าหน้าที่หญิงก้มหน้าลงช้าๆซ่อนน้ำตาที่ไหลริน ไม่มีคำใดอธิบายความสัมพันธ์นั้นได้ดีไปกว่าความรู้สึกในใจเด็ก แม้บ้านไม้เก่าจะถูกรื้อไปแล้ว แม้ตาเพ้งจะกลายเป็นเพียงชื่อหนึ่งในบันทึกประวัติ แต่ในใจของเด็กทั้งห้า พ่อของพวกเขายังไม่เคยจากไปไหนเลย หลายปีผ่านไป เรื่องราวของตาเพ้งค่อยๆเลือนหายไปจากความทรงจำของสังคม ไม่มีใครพูดถึงอีก ไม่มีข่าว ไม่มีบทความ ไม่มีสารคดี มีเพียงป้ายไม้เล็กๆปักอยู่ในมุมหนึ่งของสุสานไร้ญาติ เขียนเพียงว่า เพ้ง ผู้เฝ้ารอครอบครัว แต่ในใจเด็กทั้ง5คนนั้น เรื่องราวยังคงชัดเจนทุกลมหายใจ เด็กหญิงคนโตเติบโตขึ้นเป็นครู เธอมักเล่าเรื่องของชายชราที่ไม่มีใครต้องการให้ลูกศิษย์ฟัง เขาเป็นคนเดียวที่อุ้มหนูตอนเป็นทารก ถึงแม้มือเขาจะสกปรกจากกองขยะแต่ความรักของเขาไม่เคยหมดเลย เด็กชายอีกคนกลายเป็นเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ เขาเดินเข้าไปในชุมชนแออัดเหมือนที่ตาเพ้งเคยเดิน มองหาเด็กที่ไม่มีใครเหลียวแลเหมือนที่เขาเคยเป็น ทุกครั้งที่เขาอุ้มเด็กคนหนึ่งขึ้นมา เขามักจะเงยหน้ามองท้องฟ้า เหมือนรอฟังเสียงกระซิบจากใครสักคน เก็บเขาไว้อย่าปล่อยให้โดดเดี่ยว ส่วนเด็กอีกคนยังคงเก็บภาพถ่ายที่ตาเพ้งให้ไว้ในกระเป๋าสตางค์ ทุกครั้งที่เขาต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ เขาจะหยิบมันออกมามองดูหน้าทุกคนในภาพ และเงียบอยู่สักพัก เพราะในความเงียบนั้นเขายังได้ยินเสียงเรียกชื่อ เสียงที่นุ่มนวลหยาบแหบแต่เต็มไปด้วยความห่วงใย เสียงของพ่อ เสียงของบ้าน เสียงที่ไม่มีวันตายจากหัวใจของเขาเลย ฤดูฝนปีนั้นกลับมาอีกครั้ง สายฝนโปรยปรายตกกระทบหลังคาสังกะสีของสถานสงเคราะห์เก่า เด็กคนหนึ่งนั่งอยู่ริมหน้าต่างมองหยดน้ำที่ไหลช้าๆตามกระจก เธอเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ ไม่มีใครรู้ว่าพ่อแม่ของเธอเป็นใคร ไม่มีชื่อไม่มีวันเกิดไม่มีเอกสาร เธอพูดน้อยไม่ค่อยสบตาใคร จนวันหนึ่งหญิงสาวคนหนึ่งในชุดครูอาสาเดินมาหาเธอ หญิงสาวคนนั้นคือเด็กหญิงคนโตในบ้านไม้หลังเก่า เธอย่อตัวลงมองตาเด็กน้อยนิ่งๆแล้วพูดเบาๆ ว่า เธอชื่ออะไรจ๊ะ เด็กหญิงลังเลก่อนตอบเสียงแผ่ว ไม่มีใครเรียกหนูเลยค่ะ หญิงสาวยิ้มบางๆ หยิบกระดาษแผ่นเล็กจากกระเป๋าแล้วเขียนบางอย่างลงไป ก่อนยื่นให้เด็กน้อย วันนี้เราเริ่มมีชื่อด้วยกันนะ เด็กหญิงก้มลงมองกระดาษ ในนั้นเขียนว่าต้นกล้า เธอเงยหน้าขึ้นน้ำตาคลอ ชื่อหนูเหรอคะ หญิงสาวพยักหน้า ต้นกล้าคือชีวิตใหม่ที่เติบโตแม้จะเกิดจากดินที่แห้งแล้งที่สุด เธอยื่นมือออกไปเบาๆ และถ้าเธออยากรู้ว่าใครเป็นคนตั้งชื่อนี้ไว้ก่อนเรา หญิงสาวพูดต่อด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ฉันจะเล่าเรื่องของพ่อคนหนึ่งให้ฟัง เสียงฝนยังคงตกเบาๆราวกับกำลังกล่อมโลกให้เงียบลง เด็กหญิงจับมือหญิงสาวไว้แน่น แววตาของเธอเปลี่ยนไป จากว่างเปล่าเป็นอุ่น จากกลัวเป็นกล้า หญิงสาวพาเธอเดินผ่านทางเดินแคบๆของสถานสงเคราะห์ แวะหยุดที่มุมห้องซึ่งมีภาพวาดติดผนังไว้หลายใบ บางภาพคือดอกไม้ริมรั้ว บางภาพคือรอยยิ้มของเด็กๆ แต่มีภาพหนึ่งที่ต่างออกไป เป็นภาพของชายชราผมขาวสวมเสื้อขาดๆและถือตุ๊กตาไว้ในมือ เบื้องหลังภาพมีลายเซ็นเล็กๆเขียนไว้ว่าจากลูกของพ่อ หญิงสาวชี้ไปที่ภาพนั้นแล้วพูดด้วยเสียงมั่นคง นี่คือเขาตาเพ้ง คนที่เก็บชีวิตแตกสลายมาปะติดปะต่อจนกลายเป็นครอบครัว คนที่ไม่เคยเป็นพ่อด้วยสายเลือดแต่เป็นพ่อด้วยหัวใจทั้งดวง เด็กหญิงมองภาพนั้นนิ่งๆ ราวกับมีบางอย่างในใจเธอกำลังเปล่งเสียงตอบกลับ ไม่ใช่เสียงจากความทรงจำ แต่เป็นเสียงจากส่วนลึกที่สุดในจิตวิญญาณ เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ดวงตาเป็นประกายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วกระซิบเบาๆ พ่อหนูมาถึงแล้ว หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตา เธอค่อยๆดึงเด็กหญิงเข้าสู่อ้อมกอด อ้อมกอดนั้นอบอุ่นแข็งแรงและปลอดภัย เหมือนอ้อมแขนของชายชราที่เคยโอบเธอไว้ในค่ำคืนหนาวเหน็บ ภายนอกสายฝนเริ่มซาลง แสงแดดบางเบาเริ่มลอดผ่านม่านเมฆ หญิงสาวพาเด็กหญิงนั่งลงหน้าโต๊ะตัวเล็ก บนโต๊ะนั้นมีกล่องไม้ใบหนึ่ง กล่องเก่าและเรียบง่ายไม่มีลวดลายไม่มีชื่อเจ้าของ หญิงสาวเปิดฝาช้าๆ ภายในมีกระดาษเก่าหลายแผ่นพับไว้อย่างประณีต เธอหยิบแผ่นบนสุดขึ้นมา ยื่นให้เด็กหญิงแล้วพูดเบาๆ ลองอ่านดูนะจ๊ะมันคือจดหมายฉบับแรกที่พ่อเขียนถึงลูก เด็กหญิงคลี่กระดาษออกช้าๆ ตัวอักษรเขียนด้วยหมึกดำด้านบนเขียนว่า ถึงลูกที่พ่อยังไม่เคยได้กอด มือเล็กๆสั่นเล็กน้อยขณะที่สายตาค่อยๆไล่อ่านทีละคำ หญิงสาวไม่พูดอะไรอีก เธอเพียงเฝ้ามอง เฝ้ามองเด็กหญิงผู้มีชื่อใหม่กำลังเชื่อมโยงกับอดีตที่เธอไม่เคยรู้จัก และเมื่ออ่านถึงบรรทัดสุดท้าย เด็กหญิงก็ยิ้ม รอยยิ้มนั้นเล็กน้อย แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยถ้อยคำ พ่อเธอกระซิบอีกครั้ง แต่ครั้งนี้น้ำเสียงเต็มไปด้วยความกล้า เต็มไปด้วยศรัทธา เต็มไปด้วยรัก และวันนั้นเอง ต้นกล้าจึงเริ่มเติบโตใหม่อีกครั้ง เสียงนกร้องแว่วผ่านหน้าต่างไม้ แสงแดดอ่อนสีทองส่องลงบนกล่องไม้เก่าอย่างนุ่มนวล หญิงสาววางมือบนหัวเด็กหญิงลูบเบาๆอย่างอ่อนโยน เราทุกคนล้วนเติบโตจากบางสิ่งที่เจ็บปวด เธอพูดช้าๆคล้ายจะสอนแต่ก็คล้ายจะระลึกถึง แต่หากหัวใจเรายังรักยังจำและยังให้อภัย ความเจ็บปวดนั้นจะกลายเป็นราก เด็กหญิงเงยหน้ามองหญิงสาวอีกครั้ง รากเหรอคะ หญิงสาวพยักหน้ายิ้มบางๆ ใช่จะรากที่มองไม่เห็นแต่คอยยึดเราไว้ไม่ให้ล้ม เธอหยิบสมุดเปล่ามาหนึ่งเล่มยื่นให้เด็กหญิง หน้าปกเป็นสีฟ้าจางมีคำเพียงหนึ่งคำบนปก เริ่มต้น วันนี้เธอมีชื่อแล้ว มีรากแล้ว ต่อไปก็ต้องมีเรื่องเล่าของตัวเองนะ เด็กหญิงรับสมุดมากอดไว้แน่น เธอไม่ได้ตอบอะไร แต่ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยถ้อยคำที่ไม่มีเสียง หญิงสาวลุกขึ้นยืนมองเธอจากด้านหลัง ก่อนจะเดินออกจากห้องเงียบๆ ปล่อยให้เด็กหญิงนั่งอยู่กับแสงแดดสายลมและกล่องไม้เก่าของพ่อ ข้างนอกท้องฟ้าเปิดแล้ว แดดส่องแรงขึ้น และเงาเล็กๆของต้นกล้าที่เพิ่งเริ่มงอก ก็ทอดยาวไปถึงวันพรุ่งนี้แล้ว วันเวลาผ่านไปอย่างเงียบงัน ต้นกล้าเริ่มเติมเต็มสมุดเล่มนั้นด้วยเรื่องราวของตัวเอง เธอเขียนถึงความรู้สึกที่เผชิญ ความเจ็บปวดที่เคยซ่อนลึก และความหวังที่เริ่มเติบโตในใจ ทุกครั้งที่เธอรู้สึกกลัวหรืออ้างว้าง เธอจะหยิบสมุดเล่มนั้นขึ้นมาเปิดอ่าน ราวกับได้ยินเสียงกระซิบของตาเพ้ง บอกให้เธอกล้าฝันกล้าลุกขึ้นสู้ เสียงลมหายใจของชายชราผู้ไม่เคยทอดทิ้ง ยังคงอยู่ในทุกบรรทัดทุกคำพูดในสมุด และในค่ำคืนที่ดาวส่องสว่างเต็มท้องฟ้า ต้นกล้าหลับตาลงอย่างสงบ พร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก และความเชื่อมั่นว่า ไม่ว่าอดีตจะเจ็บปวดแค่ไหน วันพรุ่งนี้ยังคงรอคอยชีวิตใหม่เสมอ และในเช้าวันนั้น เสียงนกร้องทักทายดวงอาทิตย์ที่ค่อยๆลอยขึ้นจากขอบฟ้า ต้นกล้าลืมตาขึ้นช้าๆ เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจากภายในใจ มือเล็กหยิบปากกาขึ้นมา พร้อมเขียนบทใหม่ในสมุดของเธอ เรื่องราวที่ไม่ได้เริ่มต้นด้วยความโดดเดี่ยว แต่เต็มไปด้วยความหวังและแรงเชื่อมั่น แม้โลกภายนอกยังคงมีความเจ็บปวด แต่ในใจของเด็กหญิงคนนี้ ความรักและความทรงจำของตาเพ้ง กลายเป็นแสงนำทางที่ไม่เคยดับลง และเธอจะเดินหน้าต่อไป ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ เรื่องราวของพวกเขา จึงไม่ใช่เพียงความเจ็บปวดที่ถูกเก็บงำไว้ในอดีต แต่เป็นบทเพลงชีวิตที่ยังคงขับขานต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด เวลาผ่านไปต้นกล้าเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่เข้มแข็งและอบอุ่น เธอได้กลายเป็นผู้เล่าเรื่อง ถ่ายทอดความรักและความทรงจำของตาเพ้งให้คนรุ่นหลังฟัง ในงานเล็กๆที่ชุมชนจัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงผู้ที่ถูกลืม เธอยืนอยู่หน้าผู้คนพร้อมสมุดเล่มเก่าในมือ เสียงของเธอดังกังวานและเต็มไปด้วยความรู้สึก ตาเพ้งคือพ่อของพวกเราผู้ที่เก็บรักไว้ในหัวใจ ทุกคนเงียบฟัง และในความเงียบนั้นมีเสียงหัวใจเต้นพร้อมกัน เสียงของความหวัง เสียงของความรัก เสียงของชีวิตที่ไม่เคยสิ้นสุด เรื่องจริงสุดสะเทือนใจนี้ จึงกลายเป็นตำนานที่อบอุ่นหัวใจ เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่เคยรู้สึกโดดเดี่ยว ว่าความรักจะเป็นบ้านของเราเสมอ แต่ในเงามืดของความทรงจำยังมีความลับบางอย่างที่รอวันเผยออกมา คืนหนึ่งขณะที่ต้นกล้านั่งอ่านสมุดเล่มเก่า เธอสังเกตเห็นรอยพับบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อคลี่ออกมา พบกระดาษแผ่นเล็กซ่อนอยู่ข้างใน ข้อความเขียนด้วยลายมือคนแก่ข้อความนั้นสั้นแต่เต็มไปด้วยความหมาย อย่าลืมความจริงบางอย่างซ่อนอยู่ในความเงียบ ต้นกล้ารู้สึกหัวใจเต้นแรง ความสงสัยเข้ามาปกคลุมใจเธออย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง สิ่งที่ตาเพ้งพยายามปกป้องหรือปิดบังคืออะไร และเด็ก5 คนจริงๆแล้วมีอะไรซ่อนอยู่ในเรื่องราวของพวกเขา ต้นกล้าตัดสินใจที่จะตามหาความจริง แม้ว่าความจริงนั้นอาจทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล การเดินทางครั้งใหม่ของเธอจึงเริ่มต้นขึ้น ท่ามกลางความหวังและความกลัวที่สับสนปนเป และความลับที่รอวันถูกเปิดโปงก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ต้นกล้าเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านเก่าที่ตาเพ้งเคยอาศัยอยู่ บ้านไม้หลังเก่าที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและน้ำตา ตอนนี้กลับกลายเป็นซากปรักหักพัง แต่ในซากนั้นเธอพบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งถูกฝังไว้ใต้พื้นไม้ผุ สมุดเล่มนั้นเต็มไปด้วยบันทึกการต่อสู้ของตาเพ้ง เรื่องราวความลับที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เขาเขียนถึงความยากลำบาก และถึงเหตุผลที่ต้องปกป้องเด็กทั้งห้าอย่างสุดชีวิต ต้นกล้าอ่านไปเรื่อยๆจนถึงหน้าสุดท้าย มีจดหมายฉบับหนึ่งซ่อนอยู่ในซองจดหมายเก่า จดหมายฉบับนั้นเขียนด้วยลายมือคนที่เธอไม่คุ้นเคย แต่กลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดใจ ลูกทั้งห้าไม่ใช่แค่เด็กกำพร้า แต่เป็นความหวังของอนาคต ขอให้พ่อเพ้งช่วยปกป้องพวกเขา เพราะความจริงนี้หากตกไปอยู่ในมือผิดจะทำลายทุกอย่าง ต้นกล้าหยุดอ่าน หัวใจเธอเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว ความลับที่ถูกเก็บไว้นานกำลังจะเปิดเผยและเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล ต้นกล้ารู้ดีว่าการเปิดเผยความลับนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายและอาจนำพาความเจ็บปวดกลับมาอีกครั้ง แต่เธอรู้ด้วยว่า ความจริงต้องได้รับการเปิดเผยเพื่อให้ความยุติธรรมเกิดขึ้น คืนหนึ่งภายใต้แสงจันทร์เย็นเฉียบ ต้นกล้าพบกับเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ที่เคยดูแลเด็กทั้งห้า เธอเล่าเรื่องสมุดบันทึกและจดหมายที่พบให้ฟัง ใบหน้าของเจ้าหน้าที่เปลี่ยนไป ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและกลัว นี่คือเรื่องที่พวกเราพยายามซ่อนมาตลอด ถ้าความจริงนี้รั่วไหลจะไม่มีใครปลอดภัยอีกต่อไป ต้นกล้ารู้สึกหนาวเหน็บในใจ แต่เธอไม่ยอมถอย พวกเขาสมควรได้รับความจริง และความยุติธรรม เสียงพูดของเธอหนักแน่น แม้จะรู้ว่าทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ต้นกล้าพร้อมจะเผชิญทุกอย่าง เพื่อปกป้องเด็กทั้งห้า และเพื่อเกียรติของตาเพ้งผู้เป็นพ่อผู้เสียสละอย่างแท้จริง ความเงียบในห้องนั้นหนักแน่นจนแทบหายใจไม่ออก เจ้าหน้าที่มองต้นกล้าอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะถอนหายใจยาว มีคนที่ไม่อยากให้ความลับนี้ถูกเปิดเผย และพวกเขายังมีอำนาจมากพอที่จะทำลายทุกอย่างที่เราเคยสร้างไว้ ต้นกล้าใจเต้นแรง เธอรู้ดีว่าการก้าวเดินต่อไปหมายถึงความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็ไม่สามารถละทิ้งความจริงได้ ฉันจะไม่หยุดจนกว่าจะค้นพบความจริงทั้งหมด เจ้าหน้าที่พยักหน้า งั้นเราต้องทำด้วยกัน ในคืนนั้นทั้งสองวางแผนอย่างเงียบเชียบ รวบรวมหลักฐานและเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดโปงครั้งใหญ่ ทุกก้าวเดินของต้นกล้า กลายเป็นเสียงกระซิบแห่งความหวัง และประกาศความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความมืดมน ความลับที่ถูกเก็บงำไว้ช้านานกำลังจะถูกเปิดเผย และชะตากรรมของเด็กทั้ง5คน จะเปลี่ยนไปตลอดกาล ต้นกล้าและเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์เริ่มรวบรวมข้อมูลทีละชิ้น พวกเขาตามรอยจากสมุดบันทึกและจดหมายเก่า ค้นพบเบาะแสที่เชื่อมโยงกับบุคคลลึกลับในชุมชน คนที่อยู่เบื้องหลังความเจ็บปวดของเด็กทั้งห้า แต่ละก้าวยิ่งนำพาไปสู่ความลับที่ลึกและมืดมิดมากขึ้น ในคืนหนึ่งท่ามกลางความมืดมิดและเสียงลมพัดแรง ต้นกล้าได้รับโทรศัพท์ลึกลับ เสียงปลายสายกระซิบเบาๆ หยุดเถิดความจริงนี้อาจทำให้เธอต้องสูญเสียมากกว่าที่คิด แต่ต้นกล้าไม่หวั่นไหว เธอตอบกลับด้วยเสียงหนักแน่น ความจริงย่อมต้องเปิดเผยไม่ว่าจะมีอันตรายแค่ไหน เสียงในสายเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะวางสายอย่างเงียบๆ ต้นกล้ารู้ดีว่า การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่ออดีต แต่เพื่ออนาคตของเด็กทั้งห้า และเพื่อความรักของตาเพ้ง ที่ไม่เคยจางหายจากใจเธอเลย ในวันที่ฟ้าครึ้มและลมพัดแรง ต้นกล้ากับเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์นัดพบกลุ่มคนในชุมชน พวกเขาตั้งใจจะเปิดเผยความจริงทั้งหมด แต่เมื่อเธอพูดถึงชื่อของบุคคลลึกลับ ผู้คนในชุมชนกลับเงียบงัน สายตาของหลายคนเต็มไปด้วยความกลัวและระแวง ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพูดถึงเรื่องนี้ เจ้าหน้าที่กล่าวเสียงเบา แต่ถ้าเราไม่พูดใครจะช่วยเด็กเหล่านี้ได้ ต้นกล้ารู้สึกถึงแรงกดดันที่ทวีความรุนแรงขึ้น แต่ในใจยังมั่นคง เราต้องทำให้ความยุติธรรมเกิดขึ้น แม้จะต้องเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวดที่สุด เสียงกึกก้องในหัวใจของทุกคนเริ่มดังขึ้น ความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้ตลอดหลายปี กำลังจะถูกเปิดเผยอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง และชะตากรรมของเด็กทั้งห้าจะถูกเขียนขึ้นใหม่ด้วยมือของคนที่กล้าหาญที่สุด หลังจากการเปิดเผยความจริงอย่างเข้มข้น ชุมชนเริ่มรวมใจช่วยกันดูแลเด็กทั้งห้าอย่างอบอุ่น ต้นกล้าได้รับความเชื่อมั่นและกำลังใจจากทุกคน เธอยังคงบันทึกเรื่องราวชีวิตลงในสมุดเล่มนั้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นพยานแห่งความรักและความเสียสละของตาเพ้ง แม้เรื่องราวจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ก็เต็มเปี่ยมด้วยความหวังและแสงสว่างในวันข้างหน้า ต้นกล้ารู้ดีว่า ชีวิตไม่ได้ง่ายเสมอไป แต่ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งและความรักที่ไม่สิ้นสุด ทุกคนสามารถเติบโตและก้าวผ่านความมืดมิด ไปสู่วันที่สดใสได้อย่างแท้จริง เรื่องราวของตาเฒ่าเก็บขยะกับ5ชีวิตเด็กกำพร้า จึงไม่ใช่แค่ความลับที่ถูกเปิดโปง แต่เป็นบทเรียนแห่งชีวิตที่สอนให้รู้จักคุณค่าของความรัก และความหมายที่แท้จริงของคำว่า ครอบครัว